สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนวิชาดนตรีของนักเรียนชั้น ป สี่ โดยครูสุจิตภาศรีสารคามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่นะคะ เรื่อง Playing Music ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนไหมคะ เรื่องของเครื่องประกอบจังหวะไทย จำได้ไหมคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ภาพที่สองล่ะคะ ใหญ่กว่า บางกว่าฉิ่งนะคะ ชิ้นที่สามทำด้วยไม้ค่ะ ภาพนี้ ฆ้องโหม่งค่ะ ภาพสุดท้ายทำด้วยไม้ ขึงด้วยหนังสัตว์นะคะ เราจะเรียกเขาว่ากลอง ซึ่งกลองของไทยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเฉลยจากแบบทดสอบใน Google Form ที่นักเรียนทำส่งครูมาในคราวที่แล้วกันก่อนนะคะ ยังจำคำตอบของตัวเองได้ไหมคะว่าตอบอะไรไปบ้าง ข้อหนึ่งค่ะ จากภาพนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือ ฆ้องโหม่ง ใครตอบโหม่งได้คะแนนไปเลยค่ะ แต่ใครตอบฆ้อง ครูให้ครึ่งเดียวนะคะ เพราะฆ้องมีหลายรูปร่างลักษณะ คำว่าฆ้อง สะกดด้วยคอละคัง ออ่าง งองู ไม้โท บางคนเขียนคำนี้มาให้ครูค่ะ คล้อง คอควาย ลอลิง ออ่าง งองู ไม้โท คล้องคำนี้คนละความหมายกันนะคะ ใครเขียนคำนี้มาให้คะแนนไม่ได้ค่ะ ข้อสอง ฉิ่งทำมาจากอะไร คำตอบก็คือ โลหะทองเหลือง ใครตอบโลหะมาได้ครึ่งหนึ่ง ใครตอบทองเหลืองมาได้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าฉิ่งทำจากโลหะผสมกับทองเหลืองนะคะ ข้อสาม ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ เครื่องประกอบจังหวะที่ทำจากไม้ก็คือ กรับ ข้อสี่ ข้อนี้ให้เปรียบเทียบนะคะ นักเรียนต้องสังเกตนิดนึงว่าฉาบมีขนาดเป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับฉิ่ง คำตอบก็คือ ใหญ่กว่าก็ได้ค่ะ บางกว่าก็ได้นะคะ ข้อสุดท้าย ชื่อกลองของไทยที่นักเรียนรู้จัก ถ้านักเรียนดูจากคลิปแล้วนะคะ มีคำตอบให้นักเรียนพิมพ์ได้เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลองยาว กลองโทน กลองรำมนา กลองทัด หรือกลองอื่นๆที่นักเรียนรู้จัก แต่ย้ำว่าต้องเป็นของไทยนะคะ เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ นักเรียนดูจากภาพสิคะ พอตอบครูได้ไหมคะว่า แต่งกายแบบนี้เป็นคนภาคไหนของประเทศไทยคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาคเหนือค่ะ ภาคเหนืออากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นคนทางโน้นจะแต่งกายค่อนข้างมิดชิดค่ะ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่า ฟ้อนเงี้ยว ในมือของเขานะคะ จะถือกิ่งไม้ เพราะมีความเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า จังหวะฟ้อนเงี้ยวจะมีเสียงว่าอย่างไร โน้ตไทยนะคะ ในหนึ่งห้องเพลงจะมีสี่จังหวะย่อย และในหนึ่งบรรทัดจะมีแปดห้องเพลงค่ะ วันนี้ครูต้องขออนุญาตทำเป็นสองบรรทัดนะคะ เพราะว่าถ้าหนึ่งบรรทัดแปดห้องเพลง ในหนึ่งเฟรมนี้จะมองตัวหนังสือได้เล็กมากเลยค่ะ วิธีทำจังหวะนะคะ นักเรียนดูที่ห้องแรกค่ะ มีสี่ขีดนั่นคือสี่จังหวะย่อยนะคะ เราจะปรบมือหนึ่งครั้ง แล้วตามด้วยห้องที่สอง ปรบมือตรงคำว่ามง ห้องที่สามคำว่าแซะ ห้องที่สี่คำว่ามง ส่วนห้องที่ห้านักเรียนต้องสังเกตเป็นพิเศษนะคะ คำว่าแซะไม่ได้อยู่ท้ายห้องนะคะ จังหวะที่สี่ของห้องนี้เป็นขีดค่ะ จังหวะที่หกมง จังหวะที่เจ็ดลุ่ม และห้องสุดท้ายเสียงมงนะคะ นักเรียนลองฟังเสียงครูเคาะดูนะคะ ห้องแรกยังไม่มีคำเราก็จะเคาะหนึ่งครั้งนะคะ มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่ม ตุ้ม มง พอจะสังเกตได้ไหมคะ ลองอีกครั้งนะคะ มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่ม ตุ้ม มง นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่า เครื่องประกอบจังหวะฟ้อนเงี้ยว เป็นเสียงของเครื่องดนตรีใดบ้าง เสียงแรก มง ก็คือเสียงของ ฆ้องมง ส่วนเสียงที่สอง แซะ เป็นเสียงของ ฉาบค่ะ และสุดท้าย ตะลุ่มตุ้ม ครูว่านักเรียนตอบได้แน่นอนเลยค่ะ เป็นเสียงของกลอง กลองของชาวเงี้ยวนะคะ มีชื่อเรียกว่า กลองมองเซิง มาดูรูปร่างหน้าตาเขาค่ะ เรามาฟังเสียงจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันนะคะ ทีนี้เรามาลองทำสองจังหวะติดต่อกันดูนะคะ ตอนนี้เราจะมาฝึกทำจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันนะคะ แต่ว่านักเรียนคนเดียวจะตีทั้งสามเครื่องก็ไม่ได้ถูกไหมคะ แถมเครื่องดนตรีที่บ้านก็ไม่มี เรามาลองวิธีของครูกันนะคะ ถ้าเสียงมง เราจะทำท่านี้ค่ะ ส่วนเสียงแซะ เราจะแบมือแบบนี้นะคะ สุดท้าย ตะลุ่มตุ้มค่ะ เรามาลองกันเลยนะคะ มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่มตุ้มมง เรามาลองทำพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่มตุ้มมง พอได้ไหมคะ ถ้าได้แล้วลองสองครั้งติดกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่มตุ้มมง มง แซะ มง แซะ แซะ มง ตะลุ่มตุ้มมง เรามาดูภาระงานของเราวันนี้กันนะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโอให้จบ สอง ถ่ายภาพขณะศึกษาจากคลิปวิดีโอ และ สาม ฝึกให้คล่องแล้วถ่ายคลิปส่งให้ครูตรวจนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ครูมีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำค่ะ หัวใจของดนตรีก็คือ ซ้อม แล้วก็ซ้อม แล้วก็ซ้อม ซ้อมบ่อยๆนะคะ ซ้อมจนเป็นอัตโนมัติค่ะ นักเรียนก็จะเก่งเอง เมื่อไหร่ที่เรามาโรงเรียนนะคะ เราจะมาฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีจริงกันค่ะ